สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดเก่าๆแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว คอนโดที่ควรจะเป็นแค่ที่พักอาศัยธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่พวกเขาเจอ มันเปลี่ยนความเชื่อของพวกเขาไปตลอดกาล จากที่ไม่เคยเชื่อว่าผีหรือวิญญาณมีอยู่จริง กลับต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ เรื่องนี้หลอนจนผมต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าฟังตอนดึกๆ อย่าลืมเช็คประตูห้องให้ดีๆ และอย่ามองออกไปข้างนอก เพราะคุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากเจอ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ คู่รักคู่หนึ่ง ผู้ชายชื่อว่าคุณตั้ม เป็นหนุ่มวิศวกรหน้าใสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี กับคุณมิว สาวออฟฟิศยิ้มเก่งวัย ยี่สิบห้า ปี ทั้งสองเพิ่งคบกันได้สองปี และตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันเพื่อประหยัดค่าเช่า คุณตั้มกับคุณมิวไม่ใช่คนรวยอะไร เงินเดือนรวมกันก็พออยู่ได้แบบไม่ลำบาก แต่จะให้เช่าคอนโดใหม่ๆหรูๆในเมือง มันก็เกินงบประมาณของพวกเขาไปหน่อย วันหนึ่ง ทั้งคู่บังเอิญไปเจอโพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า คอนโดให้เช่าราคาถูก เป็นคอนโดเก่าอายุ ยี่สิบ กว่าปี ตั้งอยู่ในย่านลาดพร้าว ใกล้รถไฟฟ้า แต่ราคาเช่าแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น รวมค่าส่วนกลางแล้วด้วย คุณผู้ฟังลองนึกดูสิครับ คอนโดในย่านลาดพร้าว แต่ราคาเช่าแค่ ห้าพัน บาท มันถูกจนต้องรีบคว้าไว้แทบไม่ทัน คอนโดแห่งนี้เป็นตึกสูง สิบห้า ชั้น สร้างตั้งแต่สมัยยุค เก้าสิบ สีด้านนอกซีดเก่าไปตามกาลเวลา ผนังด้านนอกมีรอยแตกร้าวบ้างเล็กน้อย ลิฟต์ก็เก่าจนมีเสียงดังเอี๊ยดอ๊าดทุกครั้งที่ทำงาน แต่คุณตั้มกับคุณมิวคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร พวกเขาไม่ได้ต้องการความหรูหราอะไรมากมาย ขอแค่มีที่ซุกหัวนอนที่เดินทางสะดวกก็พอแล้ว ห้องที่ทั้งคู่เช่าอยู่นั้นอยู่ที่ชั้นสี่ ห้อง สี่ศูนย์สี่ เป็นห้องสตูดิโอขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ด้วยความที่เป็นห้องเก่า สีผนังในห้องจึงมีรอยลอกล่อนบ้างเล็กน้อย แต่ในห้องก็มีเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบครัน ทั้งเตียงไม้ โซฟาผ้า และตู้เสื้อผ้าบานเลื่อน ห้องแบบนี้มันดูธรรมดาธรรมดา แต่พออยู่ไปสักพัก ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันไม่ปกติ ข้างห้องของคุณตั้มกับคุณมิว คือห้อง สี่ศูนย์ห้า คุณผู้ฟังครับ ห้องนี้มันร้างไม่มีคนอยู่ ประตูเหล็กก็ปิดสนิท มีโซ่คล้องกุญแจเก่าๆที่มีสนิมเกาะจนแดงเถือก มองผ่านช่องประตูเข้าไป ก็เห็นแต่ความมืดมิดและฝุ่นที่เกาะหนาเตอะ คุณตั้มเคยถามยามของคอนโดว่า ห้องข้างๆไม่มีคนอยู่เหรอครับ ยามทำหน้าเหวอเล็กน้อย แล้วตอบสั้นๆว่า มันว่างมานานแล้ว อย่าไปสนใจเลย คุณตั้มกับคุณมิวก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคงเป็นห้องที่เจ้าของทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ปล่อยเช่า คืนแรกที่ย้ายเข้ามา คุณตั้มกับคุณมิวนอนกอดกันกลมบนเตียงเก่าๆ ดีใจที่ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน แต่คุณผู้ฟังครับ ความดีใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน คืนนั้นประมาณตีสอง คุณมิวสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องข้างๆ เสียงเหมือนคนลากเฟอร์นิเจอร์ดังคลืดคลืด ช้าๆ แต่ชัดเจน คุณมิวสะกิดคุณตั้มที่นอนอยู่ข้างๆ ว่าตั้มได้ยินป่ะ เสียงอะไร คุณตั้มที่ยังงัวเงียอยู่ ลืมตาขึ้นฟังเงียบ ไม่มีอะไร คุณมิวคิดว่าเธอคงหูฝาดไปเอง เลยพยายามนอนต่อ แต่หลังจากที่เคลิ้มหลับไปได้ไม่นาน เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก แต่คราวนี้เป็นเสียงน้ำไหล เหมือนคนเปิดฝักบัวอาบน้ำในห้อง สี่ศูนย์ห้า คุณผู้ฟังครับ ห้องที่ร้างจะมีคนมาอาบน้ำได้ยังไงกัน คุณมิวตัวสั่นเทา ปลุกคุณตั้มให้ตื่นอีกครั้ง แต่คุณตั้มบอกว่าคงท่อน้ำรั่วเมิง แล้วก็พลิกตัวนอนต่อ หลายวันผ่านไป ทั้งคู่เริ่มชินกับการใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดแห่งนี้ ไปทำงาน กลับมากินข้าว ดูซีรีส์ด้วยกัน เหมือนคู่รักทั่วไป แต่ความแปลกประหลาดก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืนในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสอง จะมีเสียงดังมาจากห้อง สี่ศูนย์ห้า เสมอ บางคืนเป็นเสียงลากของอะไรบางอย่าง บางคืนเป็นเสียงน้ำไหล บางคืนเป็นเสียงเหมือนคนเดินเบาๆ แต่ชัดเจน คุณตั้มที่เริ่มรำคาญกับเสียงดังรบกวน ตัดสินใจไปเคาะประตูห้อง สี่ศูนย์ห้า ในคืนหนึ่ง หวังจะดูให้รู้แน่ว่ามีใครแอบอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า เขายืนอยู่หน้าประตู โซ่ก็ยังคล้องอยู่ ประตูก็ปิดสนิท คุณตั้มจึงเคาะประตู กลับไม่มีเสียงตอบ แต่คุณผู้ฟังครับ ขณะที่คุณตั้มหันหลังจะเดินกลับห้อง เขาได้ยินเสียงดังแกรก เหมือนเสียงโซ่ที่ประตูขยับ คุณตั้มหันควับกลับไปมองที่ประตู มันเงียบสนิท เขาจึงคิดว่าคงเป็นแค่ลมพัด แล้วก็รีบเดินกลับเข้าห้องไป คืนหนึ่ง หลังจากเลิกงานดึก คุณตั้มกับคุณมิวเดินกลับมาที่คอนโดด้วยกัน คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ โถงทางเดินชั้นสี่ ไฟนีออนสว่างจ้า แต่เงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าของตัวเอง พอทั้งคู่เดินมาถึงหน้าห้อง สี่ศูนย์ห้า คุณมิวก็ชะงักกึก เธอเห็นประตูห้อง สี่ศูนย์ห้า แง้มอยู่ และมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงช่องประตู ผมยาวสีดำ สวมชุดเดรสสีขาว หน้าซีดเผือก จ้องมองมาที่ทั้งคู่ด้วยสายตาที่นิ่งเฉย คุณมิวตกใจมาก คว้าแขนคุณตั้มไว้แน่น แล้วบอกว่าตั้ม ดูนั่น คุณตั้มหันไปมองเห็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เขายิ้มเจือนๆ และยกมือทักทายว่าสวัสดีครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอยังคงจ้องมองนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆดึงประตูปิดลง คุณมิวตัวสั่นเทา บอกคุณตั้มว่าคนนั้นเขาดูแปลกๆนะ แต่คุณตั้มก็หัวเราะ แล้วบอกเธอว่าคงเป็นแค่เพื่อนบ้านขี้อาย หลังจากคืนนั้น ทั้งคู่เริ่มเจอผู้หญิงคนนั้นบ่อยขึ้น บางคืนกลับมาดึก จะเห็นประตูห้อง สี่ศูนย์ห้า แง้มอยู่ และผู้หญิงคนนั้นก็จะชะโงกหน้าออกมามอง ผมยาวปิดหน้าเกือบมิด หน้าซีดเหมือนไม่มีเลือดฝาด คุณตั้มกับคุณมิวพยายามยิ้มให้ทุกครั้ง แต่เธอไม่เคยยิ้มตอบ แค่จ้องมอง แล้วก็ปิดประตูใส่ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกถึงความรู้สึกที่ต้องเจอคนแปลกหน้า จ้องมองคุณอยู่ทุกคืนสิครับ มันเริ่มไม่ใช่แค่แปลก แต่มันน่าขนลุก จริงไหมครับ วันหนึ่ง คุณมิวไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าคอนโด บังเอิญเจอป้าแม่บ้านที่ทำงานอยู่ในตึกนี้มา ยี่สิบ กว่าปี คุณมิวนึกถึงผู้หญิงปริศนาคนนั้นขึ้นมา เลยถามป้าแม่บ้านว่า ป้าคะ ห้อง สี่ศูนย์ห้า มีคนอยู่แล้วเหรอคะ หนูเห็นผู้หญิงผมยาวๆบ่อยๆช่วงนี้ ป้าแม่บ้านตาโต หน้าเปลี่ยนสี แล้วถามกลับมาว่า หนูเห็นอะไร คุณมิวเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้ป้าแม่บ้านฟัง ป้าสูดหายใจลึกๆ แล้วเล่าความจริงที่ทำให้คุณมิวแทบทรุดลงไปนั่งกับพื้น ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนที่คอนโดนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ห้อง สี่ศูนย์ห้า มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพี่แอน อายุประมาณ สามสิบ กว่าปีเป็นเจ้าของ พี่แอนเป็นคนมีฐานะดี ได้สามีเป็นคนญี่ปุ่น พี่แอนเป็นคนอัธยาศัยดี ไม่เคยอวดรวย และใจดีกับทุกคนในคอนโด สามีของเธอมักจะเดินทางไปต่างประเทศนานๆ พี่แอนเลยต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆ วันหนึ่งครับ มีนักศึกษาหนุ่มที่อยู่ในคอนโดเดียวกันนี่แหละ และรู้จักกับพี่แอนลงมาหาที่ห้อง คืนนั้นจึงเกิดเหตุสยองขวัญขึ้น พี่แอนถูกฆาตกรรมในห้อง สี่ศูนย์ห้า ถูกแทงที่คอและหน้าอกหลายแผล ตำรวจสืบสวนจนจับตัวนักศึกษาคนนั้นได้ เขาสารภาพว่าฆ่าพี่แอนเพราะเห็นว่าพี่แอนดูมีฐานะร่ำรวย และเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว เลยกะจะปล้นแล้วข่มขืน แต่พี่แอนต่อสู้ขัดขืน จนตัวเขาโมโห เลยจัดการแทงพี่แอนที่คอและหน้าอกแบบไม่ยั้ง พอได้สติก็ตกใจ เลยรีบหนีไปโดยไม่ได้อะไรติดมือไปเลย แต่สิ่งที่หลอนกว่านั้นก็คือ มีดที่ใช้ฆ่าพี่แอน ก็ถูกซ่อนไว้ในฝาชักโครกของห้อง สี่ศูนย์ห้า นั่นแหละ หลังเหตุการณ์นั้น ห้อง สี่ศูนย์ห้า ก็เลยกลายเป็นห้องร้าง ไม่มีใครกล้ามาอยู่อีกเลย และทางคอนโดก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่าอีกต่อไป ป้าแม่บ้านยังเล่าต่ออีกว่า สิบ ปีหลังเหตุการณ์ฆาตกรรม มีร้านซ่อมแอร์ที่เปิดอยู่ชั้นล่างของคอนโด ส่งคนงานสามคนไปงัดกุญแจห้อง สี่ศูนย์ห้า เพื่อให้คนงานเข้าไปพักอาศัยชั่วคราว พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ คุณผู้ฟังครับ มีลมพร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงพุ่งออกมาปะทะหน้าทั้งสามคน เหม็นจนแทบอาเจียน ทั้งๆที่ห้องนั้นก็ว่างมานาน ไม่มีศพ ไม่มีอะไรเลย แต่กลิ่นนั้นเหมือนมีอะไรเน่าเฟะอยู่ในอากาศ คนนั้นตกใจกลัว รีบจุดธูปขอขมา แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนั้นอีกเลย คุณมิวนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดจนตัวสั่นเทา รีบกลับมาเล่าให้คุณตั้มฟัง คุณตั้มที่เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องผี เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจ เขานึกถึงภาพของผู้หญิงที่เห็นอยู่หน้าประตูห้อง หน้าซีดๆ ตานิ่งๆ และเสียงลากของ เสียงน้ำไหล ที่ได้ยินอยู่ทุกคืน คืนนั้น คุณตั้มกับคุณมิวจึงตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากคอนโดแห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่คุณผู้ฟังครับ คืนสุดท้ายของพวกเขาในห้อง สี่ศูนย์สี่ มันคือฝันร้ายที่ทั้งคู่ไม่มีวันลืมเลือน คืนนั้น คุณตั้มกับคุณมิวตั้งใจจะกลับมานั่งแพ็คของเพื่อเตรียมตัวย้ายออกในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่คุณตั้มกับคุณมิวเดินมาถึงหน้าห้อง สี่ศูนย์สี่ ไฟนีออนตรงทางเดินดับวูบ มันมืดสนิท คุณมิวรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้แทนไฟฉาย คุณตั้มก็ใจเต้นแรง สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ประตูห้องข้างๆ ประตูห้อง สี่ศูนย์ห้า ที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา กำลังถูกแง้มออกช้าๆ มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวสีดำ สวมชุดเดรสสีขาว หน้าซีดเผือก และมีรอยเลือดไหลออกมาจากคอหยดลงบนพื้น เธอมองมาที่คุณตั้มกับคุณมิวด้วยดวงตาที่ขาวโพลน มือเกร็ง เหมือนจะเอื้อมมาคว้าตัวพวกเขา คุณมิวกรีดร้องเสียงดัง คุณตั้มจึงคว้ามือคุณมิว แล้วลากเธอวิ่งลงบันไดหนีเหมือนคนเสียสติ จนกระทั่งถึงล็อบบี้ของคอนโด ทั้งคู่ตัวสั่นเทา รีบโทรศัพท์หาเพื่อนให้มารับไปนอนที่อื่น เช้าวันต่อมา พวกเขารีบย้ายออกจากคอนโดแห่งนั้นทันที คุณผู้ฟังครับ คุณตั้มกับคุณมิวเล่าว่า ภาพของผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง คอมีเลือดไหล มันติดตาพวกเขาจนลืมไม่ลง ต่อมา พวกเขาได้สืบถามเรื่องราวจากคนในคอนโด และก็ได้รู้ว่า พี่แอนเคยเป็นคนใจดี แต่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว เธอก็เหมือนวนเวียนอยู่ในห้อง สี่ศูนย์ห้า ราวกับรออะไรบางอย่าง บางคนบอกว่า เธออาจจะรอให้มีคนใจดีมาช่วยคลายปมในใจของเธอ หรือที่จริงแล้ว เธออาจจะยังไม่ถึงที่ตาย วิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ไปไหนไม่ได้ คุณผู้ฟังล่ะครับ ฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ขนลุกกันบ้างไหมครับ ผมว่าคอนโดเก่าๆ มันมีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะแยะมากมาย บางครั้งความถูกอาจจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึง คุณผู้ฟังเคยเจออะไรแปลกๆในคอนโด หรือที่พักอาศัยของตัวเองบ้างไหมครับ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องผีในคืนถัดไป ขอให้คุณนอนหลับฝันดี และขอให้คืนนี้มีแต่ความสงบนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ